วิธีกำจัดผมขาวและฟื้นฟูเส้นผมให้กลับมาดกดำเงางามด้วยสิ่งนี้ ผมขาวเป็นปัญหาที่พบมากและเกิดขึ้นได้แม้อายุยังน้อยทั้งชายและหญิงค่ะ ผมขาวสามารถเกิดได้จากกรรมพันธุ์ การเจ็บป่วยหรือความเครียด และในทางการแพทย์ ได้อธิบายไว้ว่าเป็นผลมาจากร่างกายไม่สามารถผลิตสารเมลานิน ซึ่งเป็นส่วนประกอบของรูขุมขน ซึ่งหมายความว่าเมื่อไม่สามารถผลิตสารเมลานินได้ เส้นผมก็จะเริ่มเปลี่ยนสี คุณจะต้องเซอร์ไพรส์เมื่อรู้ว่ามีวิธีกำจัดผมขาวและฟื้นฟูเส้นผมให้กลับมาเป็นสีตามธรรมชาติดั้งเดิมได้ค่ะ วันนี้เราจะเผยวิธีการรักษาแบบโฮมเมด ที่มีประสิทธิภาพสูง ที่จะนำเส้นผมให้กลับคืนสู่สีธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ค่ะ ส่วนผสม กระเทียมสามกลีบ น้ำผึ้งหนึ่งกิโลกรัม มะนาวสี่ลูก น้ำมันเมล็ดแฟลกซ์สองร้อยมิลลิลิตร วิธีทำ เฉือนกระเทียมและมะนาวเป็นแผ่นบางๆ จากนั้นให้ใส่น้ำผึ้งและเมล็ดแฟลกซ์ลงไปผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เก็บใส่ขวดแล้วแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ วิธีใช้ ทานสูตรนี้หนึ่งช้อนโต๊ะ สองครั้งต่อวันก่อนมื้ออาหาร วิธีรักษาตามธรรมชาติอื่นๆสำหรับผมหงอก ถึงแม้สูตรนี้จะมีประสิทธิภาพมากอยู่ แต่เรายังมีสูตรธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพอื่นๆอีก ที่อาจช่วยให้คุณกำจัดผมหงอกได้ค่ะ หนึ่ง นำใบแกงและน้ำมันมะพร้าวผสมกัน และนำไปต้มให้เดือด จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ให้เย็น แล้วนำไปหมักไว้บนหนังศีรษะ ปล่อยทิ้งไว้สักพัก ล้างออกด้วยแชมพูและน้ำอุ่นค่ะ สอง น้ำหนึ่งลิตร ผสมโยเกิร์ตหนึ่งช้อนโต๊ะ แบ่งทานส่วนผสมนี้นิดหน่อยก่อนมื้ออาหารค่ะ สาม นอกจากนี้คุณยังได้รับประโยชน์จากบัตเตอร์มิลค์ เมื่อนำมานวดหนังศีรษะ โดยใช้บัตเตอร์มิลค์สองครั้งต่อสัปดาห์ วิธีนี้ให้ทำซ้ำ สองถึงสาม เดือนค่ะ ใช้แล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ แล้วอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆ หรือคนที่เพื่อนๆห่วงใยด้วยค่ะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ